สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค พี แอล Channel มื้อนี้สิพาพี่น้องไปไส ฝากติดตามหน่อยเด้อจ้า พี่น้องครับ พี่น้องท่านใดต้องการใช้รถบรรทุกหกล้อ ไว้ขนส่งสินค้า บ่ว่าจะไทย ลาว หรือเขมร ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สามห้าเก้า สองห้าเก้าสาม ศูนย์หกหนึ่ง สามห้าเก้า สองห้าเก้าสาม มื้อนี้มาใส่ขนมสิ่งด่วนบางปะอิน สังกัด ทีมงาน สามัคคีขนส่ง ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานสามัคคีขนส่งครับ ไป